ครับวันนี้ก็จะมาสอนนะครับ คือเพิ่มข้อมูลรายวิชานะครับ ส่วนใหญ่รายวิชานี้ผมจะเพิ่มไปหมดแล้วนะครับ ของปี 64 เทอม 2 แล้วก็ของปี 64สำหรับประถมนะครับ แต่สิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมก็คือในนี้ คือรายวิชาเพิ่มเติมนะครับ รายวิชาปกติจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เกี่ยวกับตัวชี้วัด แต่รายวิชาเพิ่มเติมจะต้องเพิ่มนะครับ ผลการเรียนรู้นะครับเข้าไปด้วยนะครับ วิธีการนะครับ ให้เราไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน พอเมื่อมาที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน เราไปที่การจัดการข้อมูลรายวิชานะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกกลุ่มสาระนะครับ ของผมจะเป็นวิทย์นะครับ มัธยมที่จะเพิ่มขึ้นมา เสร็จแล้วถ้า อันนี้ของกลุ่มภาษาต่างประเทศถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มาเลือกประเภทรายวิชาเป็นเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ปีชั้นเรียน ของผมเลือกเป็นม.3 นะครับ ของป.อื่นๆก็เลือกแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ โดยไม่ต้องมาหาชื่อ เพราะเราจะดูทั้งหมดด้วยเลย เผื่อบางทีคนบางคนหลงนะครับ ก็กดค้นหา มันก็จะทำการค้นหามาให้นะครับ ของผมจะมี 4 ตัวของผมมาดูของผมที่ผมใส่ที่จะต้องเข้าไปใส่นะครับ สมมติผมเอาวิชาคอมพิวเตอร์ม.3 นะครับ คอมพิวเตอร์ม.3 นะครับ เราก็กดเข้าไปที่ตัวแก้ไขนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ ขึ้นหน้านี้มาให้ก็คือรายละเอียดในรายวิชา เสร็จแล้วเราก็มาเพิ่มผลการเรียนรู้นะครับเรามาเพิ่มผลการเรียนรู้ลงไปว่าเรามีทั้งหมดกี่ตัว แล้วก็เพิ่มพิมพ์ลงไปได้เลย เราอาจจะอธิบายได้ด้วยว่าผลการเรียนรู้นี้มันคืออะไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็เน้นช่องหน้า เราก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ จนครบเราก็กดบันทึกนะครับ เราก็ใส่ลงไปนะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างที่ผมใส่ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้มันจะเป็นของเทอมหนึ่งนี่ผมก็จะใส่ลงไปนะครับ ใส่ไปทีละช่องในช่อง เสร็จปุ๊บกดบันทึกนะครับ อันนี้สำหรับวิชาเพิ่มเติม ส่วนวิชาหลักปกตินะครับ ส่วนวิชาหลักที่เป็นปกติพวกคณิตศาสตร์พื้นฐานอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเพิ่มนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นมถ.อยู่แล้วนะครับ จะมีตัวชี้วัดอยู่แล้วเลยไม่ต้องเพิ่มมันจะไม่มี แต่สิ่งที่คุณครูนะครับที่สอนวิชาเพิ่มเติมทั้งหมดต้องเข้าไปในระบบของเทอม2แล้วก็ของประถมด้วยนะครับ ก็คือต้องไปเพิ่มของวิชาเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลการเรียนรู้นะครับ ว่าวิชาของท่านได้ผลการเรียนรู้อะไรที่จะต้องเพิ่มเข้าไปนะครับ เมื่อเพิ่มตรงนี้เสร็จนะครับ เมื่อวิชากำหนดเสร็จ มันก็จะมา เรียกว่าเชื่อมต่อกันนะครับ เกี่ยวกับสัดส่วนนะครับ สัดส่วนคะแนน โดยที่สัดส่วนคะแนนเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับโครงสร้างวิชา ซึ่งผมก็ได้เพิ่มให้ไปหมดแล้วนะครับ โครงสร้างวิชาของ เทอมนี้แล้วก็ของปีนี้นะครับ ทุกระดับชั้นนะครับม.1 ป.1 ถึงม.3 นะครับ เพิ่มให้หมดแล้ว แล้วก็จะมาอีกอันหนึ่งที่ครูจะต้องทำกำหนดก็คือสัดส่วนคะแนน นะครับ สัดส่วนคะแนนที่ต้องกำหนด ว่าเราให้สัดส่วนคะแนนเท่าไหร่นะครับ ผมกำหนดมาเป็นตัวอย่างหนึ่งตัวแล้วนะครับ ก็จะได้ให้ดูเลย วิธีเพิ่มก็กดไปที่ตัวนี้เลยครับ เพิ่มโครงสร้างรายวิชา ถ้าต้องการหาก็เลือกตรงนี้นะครับ เลือกระดับชั้นว่ามันมีอยู่หรือเปล่าระดับเลือกวิชานะครับ ระดับชั้นม.3 เนี่ยมันจะมีวิชาขึ้นให้นะครับ ก็เลือกมาดู ถ้าไม่มี นะครับ เราก็เพิ่มโครงสร้างนะครับ เมื่อเพิ่มโครงสร้างนะครับ สมมติกดเพิ่มเข้าไป เพิ่มโครงสร้างรายวิชา เราก็เลือกประจำปี ระดับชั้นนะครับ ถ้าเป็นประถม มันจะไม่มี เขาเรียก ภาคเรียนนะครับ มันจะไม่ขึ้น แต่ให้ขึ้นชื่อวิชามาให้ เราก็เลือกชื่อวิชาที่เราสอนนะครับ สมมติผมม.2 ชื่อวิชา คอมพิวเตอร์ม.2 นี่ ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมมันมี2รหัส มันจะมีของเทอม1ด้วยที่ผมทดสอบอยู่นะครับ เราก็เลือกเป็นของรหัสเทอม2จำนวนชั่วโมงที่สอนถ้าเป็นประถมก็น่าจะตามจำนวนชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นมัธยมก็ใส่ตามโครงสร้างได้เลยนะครับ นะ สัดส่วนคะแนนระหว่างเรียนกับปลายปีนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการกำหนดสัดส่วนคะแนน อย่างเช่น 80 20 70 30 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็กำหนดใส่ไปให้มันครบ100เสร็จแล้วข้างล่าง นะครับ มันจะเป็นหน่วยการเรียนรู้และมาตรฐานการเรียนรู้ ในการเพิ่มเข้าไปในฐานข้อมูลของเขานะครับ ในการเพิ่มก็จะใช้วิธีการ1หน่วยนะครับ1หน่วยการเรียนรู้ใช้ผลการเรียนรู้กี่ตัวนะครับ เวลาชั่วโมงที่สอนคะแนนของหน่วยนั้น เพราะฉะนั้นเวลากำหนด ในระบบจะเน้นเป็นหน่วยการเรียนรู้ โดยไม่สนใจ มาตรฐานตัวชี้วัด เพราะยังไงเราต้องสอนครบอยู่แล้ว1หน่วยอาจจะมี3ตัว อีกหน่วยหนึ่งอาจจะมี4ตัว อีกหน่วยหนึ่งก็จะมี5ตัว แต่มันมีซ้ำกับหน่วยที่1 1ตัวก็ได้นะครับ ก็ได้ เขาจะไม่สนใจ แต่คุณต้องใส่ ผลการเรียนรู้ให้ครบ ยังไงก็ครบอยู่แล้วสำหรับครูทุกท่านนะครับ แต่เน้นที่หน่วยการเรียนรู้เรามีทั้งหมดกี่หน่วยนะครับ ทั้งหมดนี้ที่เห็นมันจะแบ่งอยู่ข้างล่างด้วยว่า ทดสอบปลายปีคิดกี่ชั่วโมง นะครับ แล้วก็คะแนนสอบปลายปีเท่าไหร่นะ ทั้งหมดเนี่ยจะรวมกันและมันจะขึ้นผลข้างล่างให้ครบ100นะครับ แล้วให้ดูข้างล่างตรงนี้ให้ครบ100นะครับ เราก็เพิ่มเลยหน่วยที่1สมมติหน่วยที่1ผลการเรียนรู้นี้ สมมติสอนมากกว่า1ใส่ไปมันจะไม่ขึ้นซ้ำไม่ต้องห่วงนะครับ1หน่วยการเรียนรู้คุณจะสอน กี่ตัวชี้วัดหรือกี่ตัวผลการเรียนรู้ก็ได้นะครับ จำนวนชั่วโมงสมมติผมเอา1คะแนนหน่วยแรก5เพิ่มไปนะครับ2ใส่เข้าไป ครับ สอน3ชั่วโมงนะครับ อันนี้10นะครับจะสังเกตหน่วยการเรียนรู้จะมีการบวกให้แล้วก็จะมารวมข้างล่างสมมติเราทดสอบปลายปี1คะแนน20อย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันจะมีผลรวมอยู่ตรงนี้ให้ตรงนี้ต้องครบ100นะครับชั่วโมงตรงนี้ต้องครบ20นะครับ ผมก็เพิ่มไปสมมติผมมี4หน่วยนะครับ15เกิน10 8ครับ7โอเค นะครับ อันนี้ก็ใส่ผลไป พยายามใส่ให้ครบนะครับทุกตัวชี้วัดเพราะเรามี ตัวโครงสร้างตัวนี้อยู่แล้วนะครับก็ใส่ตามนั้นเลย คะแนนตอนนี้15 40 30 85เกิน เหลือ35อย่างนี้เป็นต้นเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นมีหน่วยการเรียนรู้19นะครับ80ทดสอบปลายปี1ชั่วโมงนะครับต้อง1ชั่วโมงอยู่แล้วเพราะแผนมัน20ถูกไหมครับ20หน่วย รวมกันแล้วก็ต้องมีตัวหนึ่งที่มันจะต้องเป็นทดสอบปลายปี คะแนนสอบปลายปี20พอเสร็จแล้วเราก็กดบันทึก แค่นี้ครับมันก็จะเสร็จในการทำสัดส่วนคะแนนนะครับ เมื่อเราทำสัดส่วนคะแนนตรงนี้เสร็จนะครับเราทำสัดส่วนนี้เสร็จ ก็ให้เราไปกำหนดครูผู้สอนรายวิชา นะครับโดยคลิกเข้าไปเลยนะครับเราก็หาวิชาของเราโดย search ตรงนี้ก็ได้นะครับระดับชั้น ค้นหา ก็จะขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นมาพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันจะมีคำว่าแก้ไขครูผู้สอนเรากดได้เลยครับ แล้วเรากำหนดครูผู้สอนลงไปชื่ออะไรเราก็พิมพ์ลงไปนะครับ ถ้าเกิดวิชานี้สอน2คนล่ะคุณก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้อีก นะครับจะใส่กี่คนก็ได้หนึ่งวิชาจะเพิ่มกี่คนก็ได้นะครับโอเค แล้วเราก็กดบันทึก เรียบร้อยนะครับเสร็จสิ้นกระบวนการ รอบที่1นะครับเราต้องทำตัวนี้ก่อนให้ครบรอบที่1หลังจากนี้แล้วถึงจะเป็น อีกกระบวนการหนึ่งต่อไปในอีกหัวข้อต่อไปนะครับโอเคฝาก ให้คุณครูทุกคนนะครับก็ไปกำหนดทำข้างในให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าดูแล้วว่าเทอมนี้คะแนนเขาก็ให้ขึ้นในนี้ของเทอม2นะครับแล้วก็รายงานด้วย โดยเขาจะดึงจากระบบไปนะครับก็ฝากครูทุกคนก็ เข้าไปจัดการข้อมูลรายวิชานะครับสัดส่วนคะแนนของวิชา และก็กำหนดครูผู้สอนของวิชานั้นนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับขอบ